ทางนี้ได้ความอนุเคราะห์จากท่านผู้ใหญ่นะครับ เห็นมติพร้อมกันว่าแบ่งออกไปดังนี้นะครับ คุ้มกลางบ้านจะใช้สีฟ้านะครับ คุ้มอารีจะใช้สีม่วงนะครับ คุ้มบ้านผู้ใหญ่ ใช้สีแดงนะครับ คุ้มโนนสมบัติ
สีแสด
สีแสดเดี๋ยวนะตาไม่ดี คุ้มโนนสมบัติใช้สีเขียวนะครับ คุ้มโนนทอง
สีแดง
ใช้สีแดง นี่สีแดงตรงนี้เนาะ สีแดง แต่อันเหลืองๆเนี่ยคือบ้านไม่มีเลขที่นะครับ แต่เขามีบ้านภายในหมู่บ้านนี้อยู่ แต่มันไม่มีเลขที่ นันนี้ได้ความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่นะครับ จะติดไว้ที่ศูนย์ปฏิบัติการเราเลยนะครับ
ชุมชนยั่งยืน